สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะก็มีพี่ๆหลายๆท่านนะคะก็ถามเข้ามานะคะว่าที่ประเทศลาวเนี่ยมีการเปิด 7-11 แล้วเป็นสาขาแรกเลยนะคะใหม่ก็ได้เห็นคลิปหลายคลิปแล้วเนาะที่ พี่น้องในประเทศลาวนะคะได้ถ่ายลงอะไรแบบนี้นะแล้วที่เชียงตุงหรือว่าในรัฐฉานหรือว่าประเทศในเมียนมาเนี่ยมี 7-11 เนี่ยมาเปิดสาขาอยู่ที่ประเทศเมียนมาไหมนะคะตรงนี้เนาะตอนนี้เนาะที่ประเทศลาวเนี่ยมีเซเว่นแล้วนะคะแล้วก็สาขาอื่นก็อาจจะตามมาแบบนี้เนาะแต่ที่เชียงตุงหรือว่าในรัฐฉานประเทศเมียนมาเนี่ยใหม่ก็ยังไม่เห็นมี 7-11 มาเปิดในเมียนมาเลยนะคะแต่ที่เราเห็นกันเนาะก็คือ คุ้นๆในทักขิเหล็กนะคะอาจจะแบบไม่ใช่เป็นเซเว่นนะคะเป็นเซเว่นอยู่แต่ไม่ใช่อีเลเว่นนะคะมีคำว่าเซเว่นนะคะแต่ข้างหลังมันเนี่ยมันไม่มี คำว่าอีเลเว่นแบบนี้เนาะก็คือ รูปภาพคล้ายๆมันคล้ายๆกับเซเว่นนะคะ 7-11 จริงๆเนี่ยคือยังไม่มีการมาเปิดที่ประเทศเมียนมานะหรือว่าอาจจะมีก็ได้ในประเทศยังกุ้งเนาะเพราะว่าเราไม่เห็นข่าวตรงนี้นะคะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคะตรงนี้เนาะแต่ที่รู้ๆกันคือใหม่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นว่ามีเซเว่นมาเปิดในประเทศเมียนมานะคะตรงนี้เนาะถ้าพี่ๆท่านไหนรู้ก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะว่ามีอยู่ตรงไหนอะไรแบบไหนเนาะแต่ถ้าเกิดมี 7-11 เนี่ยมาเปิดที่เชียงตุงหรือว่าในท่าเรือก็ได้อะไรแบบนี้เนาะก็คงดีนะคะเพราะว่ามันจะได้ตอบโจทย์ดีนะคะมีเซเว่นมันก็สะดวกสบายหรือว่าอะไรต่างๆแบบนี้เนาะส่วนมากไปซื้อของไทยอะไรต่างๆแบบนี้เนาะอย่างเช่นใหม่อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย ส่วนมากก็เข้าเซเว่นนะคะเข้าเซเว่นแล้วก็เลือกซื้อ สิ่งที่เราต้องการคือมันมีอะไรที่แบบสินค้าอะไรตอบโจทย์ลูกค้ามากมายเลยเราอยากได้อะไรแล้วก็เดินเข้าเซเว่นก็คือมีเกือบครบทุกอย่างเลยแบบนี้นะคะ วันก่อนเนี่ยใหม่ไปเซเว่นเนาะก็คือไปซื้อพรนะคะเพราะว่าพรที่เนี่ย ซื้อมาเยอะมากเลยพรนะก็คือใหม่จะใช้พรแบบนี้นะคะอันนี้คือพร ถ้าเราซื้อที่เชียงตุงเนี่ยมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นของไทยอยู่นำเข้าจากประเทศไทยแต่ว่าต้องไปผ่านบริษัทของเมียนมาเนี่ยมันก็เลยเป็นภาษาเมียนมาหมดนะก็เลยชอบแบบแบบให้มันเป็นแบบไทยๆอะไรล้วนๆเลยเนาะมีภาษาไทยอ่านมีอะไรอ่านนะแต่ที่ใหม่ซื้อเป็นกระปุกอะมันไม่มีภาษาไทยอ่านเลยนะคะ ก็ไปซื้อพรนี่แหละเพราะว่าที่นี่มีขายไหมมันก็มีขายนะคะบางอันก็มีขายแต่ว่ากลางคืนเนาะ ไม่มีกลางวันแบบนี้นะคะใหม่ก็เลยเหมาในเซเว่นมาหมดเลยเพราะว่าเราใช้ประจำอยู่แล้วอะไรแบบนี้เนาะคือมันใช้ก็ได้นานอยู่นะคะแผนหนึ่งก็คือเหมามาหมดเลยเพราะว่าวันนั้นไปเซเว่นเนาะก็ ที่นี่ที่ในเซเว่นเนี่ยขายประมาณ20 บาทเองนะแต่ที่ท่าเรือเนี่ยเราขายประมาณ25นะเขาก็ได้กำไรประมาณ5 บาทนะคะคือใหม่ใช้พรแบบนี้มาตั้งนานแล้วเนาะก็เลย ที่เซเว่นมีกี่ห่อเนี่ยเหมามาหมดเลยนะคะแต่ว่ากลางวันเนี่ยไม่มีเนาะบางทีก็มีกลางวันไม่มีกลางคืนมีกลางคืนไม่มีกลางวันนะคะหาซื้อยากมากเลย ถ้าอยากได้จริงๆอะต้องไปแบบห้างใหญ่ๆหรือว่าไปที่ศูนย์การค้าของเขาแบบนี้เนาะถึงจะมีแบบครบทั้งกลางวันกลางคืนแบบนี้นะคะก็รู้สึกดีมากเลยนะคะที่ประเทศลาวเนาะมี 7-11 เนี่ยไปเปิดเป็นสาขาแรกเนาะคนนี่แห่กันไปซื้อเนี่ยโหตึมเลยนะคะของที่เขาต้องการเนี่ยคือแบบว่าหมดเลยเป็นแผงๆเนาะตามที่ใหม่เห็นในคลิปของพี่น้องชนลาวนะคะได้ถ่ายลงแบบเนี้ยโหคนนี่แห่กันไปซื้อเยอะมากเลยแต่ว่าถ้าเกิดมาเปิดที่เชียงตุงหมายว่าคนเชียงตุงก็น่าจะแห่ไปซื้อเหมือนกันนะคะเพราะว่าที่ใหม่เคยเห็นเนี่ยเซเว่นมันคล้ายๆเซเว่นเนาะแต่ไม่ได้เป็น7-11นะคะมันเป็นเซเว่นแต่ว่าคำสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่อีเลเว่นมันเป็นคำอะไรก็ไม่รู้ก็คือเป็นของเขานั่นแหละเนาะก็คือชื่อของทางร้านนั่นเองเนาะ ก็ไปเข้าที่แบบทักขี้เหล็กนะไปเข้าไปเรือนซื้ออะไรแบบนี้เนาะทุกอย่างมันคล้ายๆเซเว่นเราก็คิดว่าเป็นเซเว่นอะไรแบบนี้เนาะเข้าไปแล้วก็คือของอ่ะมันแพงมากเลยนะ มันต่างจากเซเว่นมากเลยอย่างเช่นว่าเราซื้อพรเราจะไปซื้อพรอะไรนี้ก็ไม่ค่อยมีนะคะไม่มีขายเหมือนในเซเว่นแบบนี้นะคะคือวันนั้นเนี่ยไปซื้อ อันนี้นะ จำไม่ได้แล้วที่ซื้อประเทศไทยประมาณเท่าไหร่นะ70กว่าหรือเปล่ามันจะมีการแถมอะไปซื้อที่ขัดฟันอะ เนี่ยได้ที่ขัดฟันแบบนี้เนาะไปซื้อที่ทักเหล็กนะคะก็เดินเข้าไปนะคะอยากจะได้แบบนี้เนาะพอเดินเข้าไปแต่ไม่ใช่ยี่ห้ออันนี้นะเดินเข้าไปเนี่ยไปซื้อไปถามราคาเนี่ย100 กว่าบาทนะคะอันนี้ไม่ถึง100อันนี้น่าจะ70กว่าบาทหรือเปล่าเพราะมี2อันแบบนี้เนาะถ้าจำไม่ผิดนะเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวันก่อนเองเนาะก็100 กว่าบาทนี้ใหม่ก็เลยวิ่งออกมาเลยไม่ซื้อเลยนะคะเพราะว่าแพงมากแต่ละอย่างของแต่ละอย่างมันแพงมากมันไม่เหมือนใน 7-11 ในประเทศไทยแบบนี้นะคะของทุกอย่างเนี่ยมันแพงไปหมดเลยแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดมาเปิดที่เชียงตุงหรือว่ามาเปิดที่ในประเทศเมียนมาใหม่ก็คิดว่าตอบโจทย์คนเชียงตุงหรือว่าคนในประเทศเมียนมาเหมือนกันนะคะคือก็อยากให้ ในเชียงตุงนะคะมี 7-11 มาเปิดในเป็นสาขาแรกเหมือนกันเนาะคือ เมื่อก่อนเนี่ยคือใหม่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยคือเราเข้าแต่เซเว่นเซเว่นจนเคยชินแบบนี้เนาะเวลาเรากลับบ้านมาเนี่ย พอไม่มีเซเว่นเนี่ยไม่รู้จักที่ซื้อนะคะคือร้านค้าทั่วไปเขาก็มีแหละแต่ว่าเรามันไม่เหมือนเซเว่นไงเราเดินไปมันก็เราต้องแบบ หาของอะไรก็ไม่สะดวกเหมือนเซเว่นอะไรแบบนี้เนาะกลับบ้านไปครั้งแรกๆนี่บอกเลยว่าสินค้าเขาขายตรงไหนอะไรยังไงไม่รู้เลยนะคะก็เลยใช้เลยตามเลยเนาะแม่ใช้อะไรเราก็แบบใช้ไปอะไรได้แต่ส่วนพรเนี่ยคือขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเราใช้มาตลอดเราไม่เคยเปลี่ยนเลยใหม่ใช้มาตั้งแต่อายุ 15-16 คือใช้ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เป็นสาวเลยนะคะใช้พรแบบนี้เนาะหาสินค้าอะไรต่างๆในเชียงตุงค่อนข้างที่จะยากเนาะยากวุ่นวายว่ามันมีตรงไหนมันขายตรงไหนอะไรยังไงนะเพราะว่าเราอยู่ประเทศไทยนานเกินไปแบบนี้เนาะพอกลับบ้านไปทีนึงไม่รู้ว่าเขาขายที่ไหน <laughs> ไม่ค่อยที่จะรู้เลยแต่หลังๆนี้คือเราอยู่ที่บ้านเรานานไปเนาะเราก็ไปแอวเดินหาของซื้อของขายในเชียงตุงอะไรเนี่ยก็ถ้าเกิดเราอยากจะไปซื้ออะไรต่างๆในของเครื่องสำอางอะไรต่างๆเขาก็จะมีในตลาดกาดหลวงเชียงตุงนะส่วนมากก็ไปซื้อในตลาดอะไรแบบนี้เนาะตามร้านค้าก็มีร้านค้าหนึ่งก็ราคามันก็ไม่ต่างจากประเทศไทยเท่าไหร่นะอย่างเช่นใหม่ไปซื้อเพนเพิร์ดร้านหนึ่งอะที่ประเทศไทยขาย65เหมือนกันที่เชียงตุงก็ขาย65นะคะถ้าเป็นเงินบาทเนาะเขาก็รับเงินบาทด้วยแบบนี้เนาะก็รู้ว่าราคามันเนี่ยมันไม่ต่างกันหรือว่าราคามันเนี่ยเท่ากันเลยนะคะถ้าเซเว่นนะคะมาเปิดอยู่ที่เชียงตุงอะไรเนี่ยของไม่แพงไม่ต่างจากประเทศไทยเท่าไหร่เนี่ยคนก็มีกำลังซื้อนะคะเหมือนประเทศลาวเนี่ยเงินเฟ้อหนักมากเลยเนาะที่ประเทศลาวเนี่ยเขาจะไม่รับเงินไทยเนาะเขาจะรับเงิน กีบของเขาอย่างเดียวเลยนะคะคือเขาก็ไม่มีปัญหาเนาะไม่ว่าเงินจะเฟ้อยังไงเนี่ยเขาก็ยังมีการไปเปิด 7-11 ที่ประเทศลาวเลยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีอะไรนะ อะไรอ่ะที่ใหม่ไปประเทศลาว เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ประเทศลาวเนี่ยเขามีสาขาอเมซอนด้วยนะที่ประเทศลาวนะแต่ที่เชียงตุงอ่ะยังไม่มีสาขาอเมซอนยังไม่มีอะไรเลยยังเซเว่นก็ไม่มีถ้าเกิดมีนี่ก็คือคนส่วนมากเขาก็จะนิยมเนาะ นิยมไปนั่งแบบจิบกาแฟเย็นๆแอร์เย็นๆเพราะว่าที่เชียงตุงเนี่ยยังไม่ค่อยมีแบบแอร์เย็นๆไปนั่งจิบกาแฟอะไรต่างๆแบบนี้เนาะถ้ามีอเมซอนด้วยเซเว่นด้วยใหม่ก็คิดว่ามันโอเคมากๆเลยนะคะเราได้แบบสะดวกสบายเนาะแล้วก็หาซื้อของได้ง่ายอะไรแบบนี้เนาะไปดูคอมเมนต์ กันนิดหน่อยนะคะ ว่าการเปิดเซเว่นเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะไปอ่านความคิดเห็นจากพี่น้องสปป.ลาวกันนิดนึงนะคะบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้เนาะที่มี 7-11 เนี่ยไปเปิดสาขาที่ประเทศลาวแบบนี้นะคะแต่สำหรับใหม่เนี่ยถ้ามาเปิดเชียงตุงใหม่ว่าโอเคเลยนะ คอมเมนต์แรกนะคะ เขาก็คือแต่ทำอีหยังแล้วอะไรนะ มันเป็นแบบเบ้าภาษาลาวเนาะ เขาก็คือแต่ทำอีหันแล้ว แล้วก็เบอร์ ค่อยดูกันแล้วกันนะคะ ค่อยดูกันก็แล้วกันเป็นภาษาไทยก็คือเขาเห่อครั้งแรกๆอีกไม่นานเขาก็เบื่ออะไรแบบนี้เนาะ นะคะ การทำธุรกิจ ต้องเข้าใจลูกค้าไม่ใช่ตามใจตัวเองการค้าไม่ใช่ขอทานที่จะต้องทำตัวน่าสงสารและน่าเห็นใจจากผู้อื่นเซเว่นขายความสะดวกสบาย ขายบริการลูกค้า เซเว่น จึงมากๆเปิดที่ไหนโซหวยตายเรียบนะคะ ก็น่าจะจริงเนาะเพราะว่าร้านโซหวยอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องพัฒนาเนาะพัฒนาร้านค้าว่าเราจะทำร้านค้ายังไงแข่งขันกันทางตลาดเขาไม่ได้ไปทับถมให้แค่มีดีอะไรมัดใจลูกค้าเขาก็งัดออกมา ถ้าของคุณดีบริการดีก็เอามาสู้เขาแค่นั้นสุดท้าย คนซื้อเลิกที่จะจ่ายเองไม่มีใครไป ล้วงเอาตังในกระเป๋าคุณได้นะก็บางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยแบบนี้เนาะ คือมี ความคิดเห็นหนึ่งนะคะก็บอกว่าข้อดีของเซเว่นที่เปิดในลาว คือ 1. ยกคุณภาพมาตรฐานในการผลิตสินค้าลาวให้ดีขึ้นเพราะสินค้าที่ขายในเซเว่นมีคุณภาพที่ดี SME ในลาวจะได้ผลิตสินค้าคุณภาพสูงมาลงขายในเซเว่นสร้างรายได้ให้กับสินค้าลาวนะคะ 2. สร้างงานให้กับชาวลาว โดยปกติ 7-11 1 สาขาจะมีพนักงาน 4-5 คนหรือมากกว่านั้นนะคะ 3. สร้างความสะดวกสบายให้กับชาวลาวเพราะเปิด 24 ชั่วโมงสามารถใช้บริการได้ ยามจำเป็นเช่นซื้อยาหรืออุปกรณ์ทำแผลได้ทันทีนะคะ 4. สร้างการแข่งขันการเข้ามาของเซเว่นจะทำให้ร้านค้าท้องถิ่นปรับตัวซึ่ง นั้นก็นำไปสู่การแข่งขันในด้านของคุณภาพทำให้สินค้าที่ผลิตภัณฑ์ในลาวมีมาตรฐานที่สูงขึ้น ของเลียนแบบน้อยลงนะคะ 5 เซเว่นมีการนำเข้าสินค้าจากไทยรัฐบาลลาวได้รายได้จากการเก็บภาษีสินค้านำเข้าสินค้าจากไทยด้วยเช่นกันนะคะใหม่ก็ชอบความคิดเห็นนี้มากเลยนะคะก็จริงนะคะอย่างที่พี่เขาพูดเนาะก็คือคนชาวบ้านเนาะจะได้มีการมีงานมีอาชีพที่ดีนะคะก็มี เป็นพนักงานเซเว่นอะไรแบบนี้เนาะเขาก็จะได้มีรายได้ตรงนี้เนาะอย่างเช่นเรามีสินค้าอะไรเนี่ยก็สามารถแบบไปลงในเซเว่นได้แบบนี้เนาะถ้าเรามีสินค้าของตัวเองอะไรเนี้ยก็นำไปลงที่เซเว่นอะไรอย่างเช่นเราทำถั่วเน่าขายอะไรนี้เนาะแล้วก็นำไปลงในเซเว่นอะไรต่างๆแบบนี้เนาะ ชาวบ้านต่างๆก็จะได้มีรายได้จากตรงนี้จากการขาย สินค้านำสินค้าไปลงในเซเว่นอะไรนี้ได้ด้วยเนาะ ที่เชียงตุงก็มีอยู่คล้ายๆเซเว่นแต่มันไม่ใช่เซเว่นเป็นอะไรนะมินิคล้ายๆกับมินิมาร์ทอะนะวันนั้นที่เราไปห้างนะคะเราก็ได้ไปเห็นคล้ายๆนั่นแต่ว่าเขาไม่มีการบอกราคาเหมือนในเซเว่นนะคะเหมือนเซเว่นเนี่ยเขาจะมีบอกราคาหมดเลยว่าอันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่แบบนี้เนาะเราก็รู้เลยว่าราคาเท่านี้เท่านี้อะไรเนี่ยถ้าเกิดไม่มีราคาติดไว้เนี่ยเราก็ไม่กล้าหยิบเยอะเพราะเราจะถามก็ไม่มีพนักงานเดินตามเราอะไรนี้เนาะต้องไปเดินที่เคาน์เตอร์เขาแล้วก็ไปถามราคาเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรแบบนี้ด้วยเนาะที่เชียงตุงยังไม่มีราคาติดไว้แต่บางอันก็มีราคาติดไว้บางอันก็ไม่มีนะคะมันก็เลยทำให้เราไม่กล้าซื้อนั่นเองเนาะแต่ถ้าเป็นเซเว่นเนี่ยเขามีราคา ติดไว้หมดเลยเราสามารถเลือกได้โอ้อันนี้20 บาทอันนี้25อันนี้50อะไรเรารู้ราคาแล้วก็เราจะได้หยิบใส่ตะกร้าเนี้ยสะดวกสบายหน่อยนะคะเราจะได้รู้ว่าราคาเท่านี้มันโอเคมันพอกำลังของเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะร้านค้าในเชียงตุงนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านโชห่วยไม่ว่าจะเป็นร้านขายส่งขายอะไรต่างๆนะคะ เขาปิดเดียวมากเลยนะคะไม่เปิด24ชั่วโมงเหมือนเซเว่นเหมือนประเทศไทยเลยเนาะที่ประเทศไทยเนี่ยคนทำงานกลางคืนคนอะไรเนาะมันเปิดได้24ชั่วโมงแบบนี้เนาะแต่ที่เชียงตุงเนี่ย คือ ถ้าร้านค้าใหญ่ๆจริงๆเนี่ย6 โมงเย็นเนี่ยเขาปิดแล้วนะคะร้านอย่างเช่นร้านที่ข้างหน้าร้านเนี่ยเขาขายส่งเนาะขายสินค้าไทยสินค้าเมียนมาสินค้าจีนอะไรเนี่ยเขาขายส่งนะส่งข้างนอกอีกทีหนึ่งแบบนี้เนาะเขาปิดเช้ามากเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ไม่ดีกับเขาอะไรต่างๆแบบนี้เนาะมันก็มีการ ขโมยอะไรเนี่ยมันช่วงเย็นๆแบบนี้เนาะมันมีการขโมยอะไรเข้ามาแบบนี้เนาะไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลตรวจอะไรต่างๆแบบนี้เนาะก็เลยปิดเช้านะคะแต่บางร้านก็อาจจะปิด 2-3 ทุ่มแล้วแต่นะคะแล้วแต่ร้านส่วนมากในเชียงตุงจะปิดร้านเช้ามากอย่างเช่นเราต้องการยาประจำบ้านที่เราไม่สบายเป็นบัตรนู่นนี่นั่นเราต้องการยาเนี่ยร้านยาเขาจะปิดหมดเลยถ้าเราไม่ไปก่อน6 โมงหรือว่า1 ทุ่มอะไรแบบนี้นะคะ ร้านยาหรือว่าร้านที่เขาขายของต่างๆที่เราต้องการเนี่ยเขาจะปิดเร็วมากเลยนะคะที่ในเชียงตุงไม่มีร้านที่แบบเปิด24ชั่วโมงยังไม่มีนะถ้าเกิด เซเว่นมาเปิดที่เชียงตุงเนี่ยใหม่ก็คิดว่า น่าจะเปิดไม่ได้24ชั่วโมงหรือเปล่าเนาะเพราะว่าคือที่เชียงตุงมันเป็นเมืองเล็กๆอะเนาะมันเวลามืดค่ำเนี่ยเขาก็เข้าบ้านนอนกันหมดแล้วอะไรแบบนี้ไม่มีการมาเดินเล่นตอนช่วงกลางคืนแบบอะไรแบบนี้เนาะถ้าเกิดไม่ใช่นอกจากจะไม่มีงานเทศกาลต่างๆก็จะไม่มีการเที่ยวกลางคืนอะไรต่างๆแบบนี้นะคะก็ถ้ามีก็คือน้อยมากเลยอย่างเช่นพุงอย่างเช่นผับอะไรร้านอาหารต่างๆแบบนี้เนาะก็อาจจะมีถึง 4-5 ทุ่ม ที่หนองตุงนะคะถ้ามาเปิดนี่เปิดที่หนองตุงน่าจะได้เนาะ24ชั่วโมงน่าจะได้เพราะว่าคนไปเที่ยวอะไรต่างๆนะที่หนองตุงอ่ะมันค่อนข้างที่จะมีคนเยอะกว่านอกเชียงตุงนิดนึงอะไรแบบนี้เนาะถ้าเป็นข้างนอกเชียงตุงนี่ยังไม่โอเคนะคะถ้ามาเปิดก็น่าจะไม่รอดเนาะ <laughs> ถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นเมืองย่างกุ้งอะไรแบบนี้เนาะน่าจะโอเคเพราะว่ามีคนทำงานตอนกลางคืนด้วยอะไรต่างๆด้วยแบบนี้นะเปิดที่ย่างกุ้งอะไรแบบเนี้ยคือการที่เขาจะมาเปิด 7-11 ในประเทศอื่นๆนะเขาก็ต้องดูหลายปัจจัยเนาะมีปัจจัยอะไรบ้างคุ้มกับการลงทุนของเขาไหมหรือว่าจะมี ลูกค้าอะไรดีแบบตอบโจทย์ทางร้านค้าเขาไหมเขาต้องดูแบบหลายปัจจัยมากๆเนาะการเปิดเซเว่นไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากจะมาเปิดก็เปิดอะไรแบบนี้เนาะมันต้องหาที่หาทำเลต่างๆแบบนี้ด้วยนะคะถ้าเป็นท่าขี้เหล็กนี่ก็โอเคอยู่เนาะถ้ามีเซเว่นนะคะท่าขี้เหล็กมันก็เป็นเมืองใหญ่แล้วก็เป็นเมืองที่แบบว่าทั้งวันทั้งคืนเขาก็ทำงานอะไม่ว่ากลางวันกลางคืนเนี่ยเขาก็มีการทำงานทำอะไรต่างๆแบบนี้เนาะสรุปสุดท้ายนี้นะคะก็คือที่ประเทศไทยอ่ะมีเซเว่นสาขาเยอะเป็นอันดับที่3เลยนะคะที่ใหม่ได้ดูมาเนาะก็คือมีร้านค้าเนี่ย 4,777 ล้านค้าเลยนะคะตรงนี้คือตอนนี้อาจจะมากกว่านั้นแล้วนะคะเพราะว่าใหม่ดูรายการนะที่ผ่านมาเนี่ยมันผ่านมาหลายปีแล้วเนาะถ้าเกิดมาปัจจุบันนี้อาจจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะสาขาในประเทศไทยเนาะเพราะว่าเราเดินไปที่ไหนก็มีแต่เซเว่นถ้าเกิดอยากได้อะไรก็เดินเข้าเซเว่นเนาะคือทุกอย่างมีในเซเว่นหมดเลยอะไรแบบนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นของใช้ประจำบ้านไม่ว่าจะเป็นของ ส่วนตัวมีจนครบอ่ะมีกางเกงในอะไรมีครบหมดเลยนะคะเหลืออย่างเดียวที่ในเซเว่นยังไม่มีก็คือโลงศพนั่นเองเนาะ <laughs> ยังไม่เห็นมีขายนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะร้านค้าในเซเว่นน่ะก็เห็นมีแบบ สามารถนั่งกินข้าวอะไรต่างๆได้ด้วยเนาะมีที่นุ่งที่นั่งให้จิบกาแฟแล้วก็มีที่นั่งกินข้าว นั่งชิลๆตากแอร์ด้วยแบบนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะใหม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องใหม่เชียงตุงแล้วก็อุดหนุนโฆษณาของน้องใหม่เชียงตุงนะคะสำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของน้องใหม่เชียงตุงนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ซุงค่ะ